みなさんおおはよよううございいまますすす先生でどろしくしく今日日คしし่ะวันนี้นะคะเซซีจ,จะมาสอนจำนวนชั้นในภาษาญี่ปุ่นค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องมาฝึกนับเลขในภาษาญี่ปุ่นกันก่อนนะคะเริ่มจากเลขศูนย์ะคะภาษาญี่ปุ่นคือเซโรเซโรเลเลจะพูดเซโรหรือเลก็ได้นะคะสกหมายเลขหนึ่งอิจิ อิจหมายเลขสองนินิหมายเลขสามซังซังหมายเลขสี่ชิยงชิยงหมายเลขหโกโกหมายเลขหกลุดคลุดคหมายเลขเจ็ดีจีนานาชีจีนานา หมายเลข8ปดหาจิหาจิหมายเลข9ก้าคิวคือคิวคือ,คอหมายเลข10จือจือต่อไปนะคะจะเป็นการนับชั้นของอาคารในภาษาญี่ปุ่นนะคะเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งอิกายอิกายชั้นที่สองนิคกนิคก ชั้นที่ 3, สามังไกซังไกชั้นที่สี่โยงไขโยงไขชั้นที่ห้าโกไกโกไกชั้นที่หกลกไขลกไขชั้นที่เจ็ดนานาไกนานาไขชันานาข้นที่แปดัจิไขหัจิไขชั้นที่เก้าคิวไข คิวไคชั้นที่10จุกไคจุกไครค่ะอันนี้นะคะคือการนับชั้นของอาคารนะคะจะพิเศษนะคะก็คือหมายเลขหนึ่งจะออกเสียงว่าอีกใครจะไม่ใช่อีจิไครนะคะชั้นที่3นะคะจะอานออกเสียงว่าซ ok ังไกมีเต็นๆนะคะชั้นที่6กนะคะลกไกลกไกจะไม่อ่านออกเสียงว่าลกคุกไครนะคะต่อมาชั้นที่10 จุกไข่จุกไข่อันนี้นะคะจะไม่อ่านออกเสียงว่าจูไข่นะคะดังนั้นอันนี้จะมีข้อที่อ่านออกเสียงพิเศษอยู่ทั้งหมด4นะคะก็คือ1 3 6 0ค่ะทีนี้ถ้าเราจะถามว่าชั้นไหนนะคะภาษาญี่ปุ่นคือนงันงไกเดสกะนังไกเดสกะนะคะค่ะทีนี้เราลองมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ ตึกของเซนเซมีทั้งหมด3ชั้นนะคะนี่อิกไกนิไกซังไกอ่าชั้นแรกนะคะเห็นรูปไป้ายไหมคะป้ายห้องน้ำเนาะทีนี้ป้ายห้องน้ําห้องน้ำภาษาญี่ปุ่นคือโทยเระใช่ไหมคะถ้าเราอยากจะแต่งว่ามีห้องน้ําอยู่ชั้นที่1ภาษาญี่ปุ่นจะแต่งว่าอิกไกนิโทยเรกะอาริมาสอิกไกนิโทยเรกะอาริมสมีห้องน้ําอยู่ชั้นที่1ค่ะ ต่อมาชั้นที่2ของเซนเซมีร้านค้าร้านค้าภาษาญี่ปุ่นคือบายเตนนะคะถ้าเราบอกว่ามีร้านค้าอยู่ชั้นที่2จะแต่งว่านไก i นิบายเตนกะอาริมัสนีไกนิบายเตนกะอาริมัสมีร้านค้าอยู่ชั้นที่2ค่ะามาดูชั้น3ชั้น3ม,มีห้องสมุดนะคะสังไก่จะบอกว่า มีห้องสม,มุดอยู่ชั้นสามสะแต่งว่า Sankaini t o s นิโทโชจิสึกะอาริมาส k ั i n i น o s ทโชจิสึกะอาริมาสมีห้องสม,มุดอยู่ชั้นที่สามค่ะはいจ้าอวาริมาสตะมาตายมาโชเนะมินาซังกนบะเตะคุดาไซบายบาย